ครับและสำหรับคลิปนี้นะครับผมร้านสาครพาณิชย์เราก็จะมาแนะนำนี่เลยครับผมเสื้อโปโลสีเขียวหัวเป็ดนะครับรักป่ารักประชาชนนะครับผมสำหรับเสื้อตัวนี้นะครับผมจะเป็นเนื้อผ้ากีฬาทั้งตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เป็นลายพรางตัวนี้แล้วก็ที่เป็นสีเขียวหัวเป็ดตรงนี้นะครับผมเสื้อตัวนี้นะครับผมมีความโดดเด่นอยู่ตรงที่ลายพรางที่ปกเสื้อนะครับผมสาบกระดุมและก็นี่เลยครับผม เสริมที่ไหล่นะครับเป็นลายพรางแต่ว่าจะมีเฉพาะด้านหน้าเท่านั้นนะครับสองฝั่งเลยนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วก็ยังมีอาร์มสองจุดอีกนะครับผมอยู่ที่แขนซ้ายแบบนี้นะครับผม แล้วก็แขนขวาแบบนี้ ครับส่วนแขนเสื้อนะครับผมจะเป็นคลิปลายพรางอยู่ด้านในแบบนี้นะครับผมเพิ่มความสวยงามนะครับด้านหลังนะครับผมจะปักกรมป่าไม้เข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็เพิ่มตัวอักษรก็คือกรมป่าไม้รักป่ารักประชาชนนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเสื้อตัวนี้นะครับผมโปโลสีเขียวหัวเป็ดรักป่ารักประชาชนก็สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายของร้านสาครพาณิชย์เราได้เลยนะครับ